สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้สาระสำคัญ ที่จะนำเสนอแก่ทุกท่านก็เป็นเรื่องของเทคนิค การตอบข้อสอบอัตนัย ของการสอบสายบริหารท้องถิ่น ซึ่งตอนนี้เขารับสมัครกันแล้วนะครับแล้วก็ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบเรียบร้อยละ ในตำแหน่งสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละประเภท ก็มีคนสอบถามเข้ามาว่าเทคนิค การตอบข้อสอบอัตนัยทำอย่างไร เขียนอย่างไรถึงจะได้คะแนนนะครับนี่คือโจทย์สำคัญที่ผมจะ นำพาท่านเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ซึ่งจะบอกว่า ถ้าท่านไปเข้ารับการอบรมจากสำนักติวเตอร์ต่างๆนะ หลักสูตรนี้มีมูลค่า พอสมควรเลยนะครับหลายคนที่ติวเรื่องนี้เนี่ย ก็คิด ค่าเสียหายนะเป็นค่าใช้จ่ายกับท่านเยอะแต่ผมเองเนี่ยนะครับถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์ให้ท่านโดยท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างไรนะครับ ถ้าท่านจะแสดงน้ำใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ต้องขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ทุกท่านครับสายบริหารท้องถิ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเปิดสอบค่อนข้างจะบ่อย เกือบทุกปีนะครับแล้วก็ถ้าท่านสังเกตดูนะครับในการประกาศในรอบนี้คือรอบปี64ผมก็ปริ้นประกาศของท่านมาดูนะครับว่าการให้คะแนนในส่วนของการสอบในครั้งนี้ คะแนนเต็ม100คะแนนเนี่ยให้คะแนนในส่วนของคะแนนปรนัยนะครับแล้วก็ รวมถึงคะแนนอัตนัยมี2ส่วนนะครับซึ่งแบ่งเป็น70 30 70คะแนนแรกก็มาจากคะแนนในส่วนของปรนัยก็คือที่เราฝนกันนะ แล้วก็อีก30คะแนนเป็นคะแนนในส่วนของข้อสอบอัตนัย ก็คือในเรื่องของการเขียนตอบ ทีนี้30คะแนนถามว่าสัดส่วนคะแนนมันเยอะไหมผมตอบว่าเยอะนะครับเยอะมากด้วย ถ้าเราไม่สามารถทำคะแนนในส่วนของอัตนัยได้ดีโอกาสที่ท่านจะผ่านการสอบ ผมว่ายาก แต่ในทำนองกลับกันนะถ้าท่านใส่ใจเรื่องการเขียนข้อสอบอัตนัย ท่านสามารถทำคะแนนได้ดีสมมติ30คะแนนท่านได้20กว่าเนี่ยผมว่าโอกาสผ่านของท่านเนี่ยมากกว่า 90% เพราะฉะนั้น ข้อสอบอัตนัยท่านต้องใส่ใจนะครับใส่ใจแล้วก็ตั้งใจในการทำซึ่ง อันที่จริงแล้วมันอยู่ที่ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับประสบการณ์ล้วนๆถ้าท่านไม่เคยเขียนตอบนะ ไม่เคยเขียนเลยอ่านอย่างเดียวอยู่ๆท่านมาเขียนเลยอย่างเนี้ยแน่นอนท่านเสียเปรียบคนอื่น เทคนิคการตอบข้อสอบอัตนัยเนี่ยท่านต้องเขียนบ่อยๆนะครับต้องฝึกเขียน ถ้าท่านไม่ฝึกเขียนโอกาสที่ท่านจะสติหลุดตอนตอบคำถามมีสูงมากยิ่งเราไปแข่งกับเวลานะครับถ้าเวลามันกระชั้นเข้ามาท่านก็สเปะสปะแน่นอน วันนี้ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้จะสอบผ่านทุกคนนะ อยู่ที่การเตรียมความพร้อมเตรียมตัวของแต่ละท่านแต่ละคนด้วย แต่วันนี้จะเป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคในการตอบข้อสอบอัตนัยที่ผมเองได้แบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกท่านฟังนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ การสอบครั้งนี้ผมขอยกตัวอย่างตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้น หรือว่าหัวหน้าฝ่าย แล้วก็ประเภท อำนวยการท้องถิ่นนะครับ ที่เป็นตำแหน่งสายบริหารคือสายท่านรองปลัดระดับต้นเนี่ย เขาจะมี 11 หัวข้อวิชา ที่ท่านจะต้องสอบเป็นข้อสอบปรนัย ก็คือที่ท่านต้องฝน เริ่มตั้งแต่ว่าข้อ 1 ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายนี่กว้างมากนะครับ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้อ 2 นะครับ ข้อ 3 คือความรู้เกี่ยวกับการจัดทำแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์ ข้อ 4 คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการติดตามประเมินผล ข้อ 5 คือความรู้เรื่องการจัดการองค์กร ข้อ 6 คือเรื่องเกี่ยวกับความรู้การบริหารความเสี่ยง ข้อ 7 คือความรู้เรื่องการพัฒนาบุคลากร ข้อ 8 เป็นความรู้เรื่องสถานการณ์ภายนอกและผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมพื้นที่ ข้อ 9 คือความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ข้อ 10 คือความรู้เกี่ยวกับการบริหารราชการ และข้อ 11 ก็คือความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่ท่านสมัครสอบ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายนะครับ หรือท่านสอบในตำแหน่งรองปลัดระดับต้น ท่านก็อ่านเนื้อหาทั้ง 11 ข้อเนี่ย ในการตอบข้อสอบแบบปรนัย ซึ่งปัจจุบันท่านก็เสิร์ชใน Google นะครับ แล้วก็เรียบเรียงเอาก็ไม่ยาก หลายคนก็ไปซื้อหนังสือเตรียมก็แล้วแต่ท่าน นี่เป็นเนื้อหาของการสอบปรนัย ส่วนถ้าท่านสอบตำแหน่งอื่น ท่านก็ไปดูครับว่าหัวข้อที่ท่านต้องสอบ ในข้อสอบปรนัยมีอะไรบ้าง สำหรับข้อสอบที่เป็นอัตนัยที่เป็นสาระสำคัญที่ผมจะพูดให้ท่านฟังวันนี้เขาบอกว่าในการสอบข้อสอบอัตนัยนะมีขอบเขตเนื้อหาวิชาที่ใช้ในการสอบเกี่ยวกับงานในหน้าที่ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งที่สมัครสรรหา เดี๋ยวนี้ท้องถิ่นก็พัฒนาขึ้นนะครับ เมื่อก่อนนี่ข้อสอบออกสเปะสปะ แต่ละกองแต่ละส่วนออกข้อสอบอัตนัยเหมือนกันหมด ซึ่งถ้าไม่ตรงในงานที่เราทำมาก็ทำไม่ได้ ปัจจุบันนี้เขาแยกว่าถ้าเป็นข้อสอบอัตนัยเขาก็จะออกข้อสอบ เกี่ยวกับงานในตำแหน่งตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งที่สมัครสรรหา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของท่าน วันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับอัตนัยใช่ไหมครับ ท่านต้องไปปริ้นเอาออกมาว่ามาตรฐานกำหนดตำแหน่งที่ท่านจะสมัครสอบเนี่ยในเนื้อหาของมันมีเรื่องอะไรให้ตำแหน่งนั้นต้องรู้บ้าง เช่นท่านจะสมัครสอบหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานคลังระดับต้นอย่างเงี้ยท่านก็ต้องไปปริ้นเอาออกมานะครับว่าในมาตรฐานระบุเกี่ยวกับตำแหน่งของนักบริหารงานคลังระดับต้นในเรื่องอะไรบ้าง เพราะท่านต้องเตรียมตัว ในส่วนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานตำแหน่งในการตอบอัตนัย หลายคนบอกว่า ยังไม่ได้อ่านเลยว่าประกาศสอบเขากำหนดอย่างนี้มาก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ11กฎหมายที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับท่านก็ไปเตรียมในส่วนของปรนัยและตำแหน่งอื่นๆท่านก็ไปเตรียมในเฉพาะตำแหน่งใครตำแหน่งมันที่ท่านสมัครสอบ ทีนี้เรามาเริ่มต้นที่อัตนัยที่เป็นมาตรฐานกำหนดตำแหน่งซึ่งท่านต้องปริ้นเอาออกมานะครับแล้วก็ ผมจะมาบอกว่า ควรจะเขียนอย่างไรซึ่งผมจะแยกเป็น2ประเด็นนะครับคือข้อที่ไม่ควรปฏิบัติ ว่าไม่ควรปฏิบัติอย่างไรบ้างกับข้อที่ผมเสนอแนะว่าท่านต้องทำแบบนี้นะ ก่อนอื่นท่านฟังคลิปนี้นะครับกรุณาเตรียมกระดาษเตรียมปากกามาไว้ซึ่งเป็นเทคนิค ที่ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับท่านก็ฟังแบบ ไม่มีอะไรต้องจ่ายให้ผมนะแต่ผมก็จะแบ่งปันให้ท่าน ข้อที่ไม่ควรปฏิบัติเลยนะครับซึ่งผมขอเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของ สรรพนามที่ใช้ในการเขียนข้อสอบอัตนัย ทุกท่านครับท่านอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กน้อยนะส่วนผมเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากสมมติเราเขียนดีๆนะครับเริ่มต้นด้วยข้าพเจ้าสมมตินะครับย่อหน้าถัดไปท่านก็เขียนเป็นกระผม ย่อหน้าถัดไปท่านเขียนว่าผม ท่านจะเห็นว่า3ย่อหน้าเนี่ยใช้สรรพนามไม่เหมือนกัน ผมอยากจะเน้นย้ำว่าทุกท่านครับกรุณาให้ความสำคัญกับสรรพนามของเราเพราะมันจะทำให้ข้อสอบอัตนัยของท่านมีเสน่ห์กรุณาใช้ถ้อยคำที่เหมือนกันในการใช้สรรพนามเช่น ถ้าท่านใช้คำว่าข้าพเจ้านะครับซึ่งทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ทั้งหมดเลย ท่านก็กรุณาใช้คำว่าข้าพเจ้าทุกย่อหน้าที่ท่านเขียน โอเคนะ และถ้าท่านเป็นผู้หญิงนะครับ ไม่ควรใช้คำว่าหนูเพราะหลายคนเขียนข้อสอบอัตนัยบอกว่า หนูเห็นว่า ผมว่าหนูเนี่ยมันเป็นคำที่มันน่ารักและไร้เดียงสาเกินไปสำหรับการตอบข้อสอบอัตนัยนะครับใช้คำว่าดิฉันก็ได้นะครับหรือจะเป็นข้าพเจ้าก็ได้แต่กรุณาใช้คำเดียวกันตลอดทุกย่อหน้านะเริ่มกันอย่างนี้นะนี่คือข้อที่ไม่ควรปฏิบัตินะอย่าเป็นหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เอาต่อไปนะครับ ท่านจะเห็นว่าบางคนนะนี่ท่านต้องใส่ใจนะชอบโยงเส้น ท่านเห็นไหมเวลาเราเขียนข้อสอบอัตนัยนะครับ เวลาเราตรวจคำตอบนะจะเห็นผู้เข้าสอบบางคนโยงเส้นว่า ข้อ1เขียนไม่จบไปต่อหน้า4นะอย่างเงี้ยครับเป็นการทำแบบนี้ผมว่า มันไม่ smooth คือคนอ่านเนี่ยต้องไปตามดูว่าข้อสอบของท่านเนี่ยจะไปต่อเนื่องที่หน้าไหน มันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ เวลาข้อสอบท่านเจอข้อสอบมีหลายหลายข้อ ท่านอ่านท่านไม่มั่นใจ บางคนสมมติว่าข้อ1เนี่ยไม่มั่นใจก็เว้นไว้1หน้า ท่านก็ไปทำข้อ2ก่อน เว้นไว้หน้าแรกหน้าเดียว พอทำข้อ2ข้อ3นะครับ มันมี3ข้อใช่ไหมครับ ท่านก็กลับมาทำข้อ1ทีนี้พอทำข้อ1เขียนไปเขียนมามันเกิน1หน้าสิ แต่หน้า2มันมีข้อสอบข้อ2ไปแล้วไง ท่านก็ไปโยงบอกเส้นบอกว่าข้อสอบข้อ1ไปอยู่หน้า4หน้า5อย่างเนี้ยผมว่าไม่ควรปฏิบัติ เพราะท่านเข้าใจไหมครับ คนที่มาตรวจก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเขาไม่มีเวลาไปเปิดพลิกดูคำตอบท่านจะอยู่หน้าไหนอย่างไร เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ แล้วก็จะทำให้คะแนนของท่านลดนะครับ ถ้ากรรมการไม่ตามไปอ่านท่านก็เสียประโยชน์เลยเห็นไหมครับ การจัดระบบเรื่องหน้าท่านให้ความสำคัญนะ ข้อสอบถ้ามีหลายข้อท่านกรุณาอ่านคำถามให้ละเอียดทุกข้อ ถ้าข้อไหนที่ท่านสามารถคิดว่าท่านเขียนข้อนี้ฉันเขียนได้ดีที่สุด สมมติมี3ข้อ ข้อ3เนี่ยโอ้โจทย์แบบนี้เนี่ยฉันท่องมาอย่างดีแล้ว ท่านก็ทำข้อ3ก่อนโอเคไหม ส่วนข้อ2ข้อ1ท่านก็ค่อยๆเขียนทีหลังเขาไม่ได้บังคับให้ท่านเขียนตามข้อ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ห้ามโยงเส้นขีดไปมาหน้านี้ไม่เอา ข้ามไปอ่านต่อหน้านี้ต่อที่หน้า4อย่างนี้นะครับ ต้องท่องไว้อย่าให้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ข้อ3เป็นข้อห่วงใยที่ท่านไม่ควรปฏิบัติหลายคน มักจำทฤษฎีนะครับ มักจำหลักคิด ผู้รู้ต่างๆ ทั้งนักปราชญ์ที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็นคนไทยอย่างไรก็แล้วแต่หนึ่งขอให้ท่านเนียนตรงไหนครับ เนียนตรงชื่อนามสกุลหลักวิชาหัวข้อที่ท่านยกมาอย่าเขียนชื่อเขาผิด ถ้าอ้างหลักคิดอ้างทฤษฎีนะครับ ต้องเป๊ะ เพราะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิท่านมีความรู้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าท่านเขียนผิดคะแนนท่านหายแน่นอน แล้วท่านกรุณาอย่าใช้ทฤษฎีเดียวตอบทุกข้อ คือบางคนนะครับ ไม่ชอบจำไง ก็จะใช้ทฤษฎีข้อเดียวในการอ้างอิงตอบคำถามทั้ง3ข้อ สมมติมีคำถาม3ข้อ ท่านบางคนท่องมาเลยครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือหัวข้อที่ popular ที่สุดทุกคนต้องจำใช่ไหมครับ ท่านก็จำเลย3ห่วง2เงื่อนไขอย่างเนี้ยนะครับ หลักเนี่ยพอท่านเขียนข้อสอบข้อที่1ท่านก็อ้างหลักนี้เข้าไป ข้อ2ก็อ้างหลักนี้ ข้อ3ก็อ้างหลักเดียวกันคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ท่านรู้ไหมคนเขียนข้อสอบอัตนัยเนี่ยอ้างหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเยอะมาก ถามว่า มันดีไหมที่จริงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่มีอะไรไม่ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรฮะ มันเกร่อเกินไปคือมันเป็นถ้าเป็นผมตรวจข้อสอบ100คนเนี่ยมีคนเขียน60 70คนในเรื่องเดียวกัน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหมดเลยมันเกิดข้อเปรียบเทียบค่อนข้างเยอะครับ แล้วกรรมการเขาจะมองว่าเอ๊ะเราไม่มีหลักอื่นเลยเหรอนะครับใช้หลักเดียวตอบหมดเลยเนี่ยมันขาดเสน่ห์นะคะแนนท่านจะได้น้อยก็ขอความกรุณานะครับถ้าท่านจะยกทฤษฎี ยกนักปราชญ์นะครับหนึ่งก็คือ ชื่อเสียงเรียงนามของเขาต้องถูกเป๊ะนะครับทฤษฎีเขากล่าวไว้อย่างไรหลักต้องได้นะครับแล้วก็เอามาเขียนในหัวข้อที่มันเกี่ยวกับคำถามเท่านั้น ไม่ต้องเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมันใช้ได้ทุกอย่างแต่ท่านก็ใช้เยอะเกินไปครับมันเป็นผมว่ามันเป็นมาตรฐานขั้นต่ำนะ ถ้าใครเป็นนักบริหารไม่รู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงท่านก็ไม่ควรเป็นนะครับเพราะฉะนั้นท่านนำมาเขียนเกลืออย่างนี้ผมว่ามันไม่เข้าท่านะครับเอาต่อไปนะ ไม่ควรเขียนเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวกับข้อคำถามบางคนเนี่ยนะครับถ้าไม่เคยเขียนถ้าไม่ฝึกนะครับ ท่านจะออกทะเล คือท่านจะเขียนออกไปไกลตัวท่านไปเรื่อยๆผมแนะนำนะว่าท่านสอบตำแหน่งไหน ถ้าท่านจะยกตัวอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านควรยกตัวอย่างในสิ่งใกล้ตัวในตำแหน่งที่ท่านสมัครสมมติท่านสอบหัวหน้าฝ่าย งานคลังเนี่ยนักบริหารงานคลังระดับต้นเนี่ย ตัวอย่างที่ท่านนำมาเขียนนะครับท่านก็เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับนักบริหารงานคลังเกี่ยวกับห้องคลังอย่างนั้นแหละเป็นตัวอย่างที่มันเกิดขึ้น ท่านไม่ต้องเอาเหตุการณ์ในต่างประเทศท่านไม่ต้องเอาเหตุการณ์ในระดับชาติซึ่งมันไกลตัวมาเป็นการยกตัวอย่าง แล้วเดี๋ยวพอมันออกทะเลไปมันจะกลับมาไม่ได้ก็คือพอท่านเขียนไปแล้วท่านไม่รู้จะจบตรงไหนไงครับมันก็วนมาอยู่นั่นแหละบางคนเขียนข้อเดียว 4-5 แผ่นแต่ว่าไม่มีสาระอะไรเลยมีแต่น้ำไม่มีเนื้ออย่างเนี้ยก็ไม่ควรปฏิบัติเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าและผมเสนอแนะให้ท่านทำอย่างไรเมื่อมีสิ่งที่ไม่ควรทำและสิ่งที่ผมจะเสนอแนะว่าควรทำเนี่ยควรต้องเริ่มอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ มาดูข้อเสนอแนะข้อที่1นะครับท่านกรุณาเขียนให้กรรมการอ่านออก นั่นหมายความว่าบางคนที่ รู้ตัวว่าลายมือใช้ไม่ได้กรรมการเจอทีไรอ่านแล้วปวดหัวทุกทีอย่างนี้ท่านต้องปรับปรุงนะครับอย่าลืมนะว่ากรรมการเขาอะเวลาเขาตรวจคำตอบท่านเนี่ยเขาจะมีธงคำตอบอยู่ว่าข้อหนึ่งเนี่ยเขาต้อง ผู้เข้าสอบจะต้องตอบประเด็นไหนบ้างถึงได้คะแนนแต่ถ้าลายมือท่านใช้ไม่ได้เลยเนี่ยนะครับอ่านแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านเขียนว่าอย่างไรอย่างนี้ต้องปรับนะ ไม่ต้องถึงขนาดคัดลายมือ แต่เขียนอย่างไรก็ได้ให้กรรมการอ่านรู้เรื่องอ่านออกโอเคไหมครับ แล้วเขาจะได้เทียบว่าเอ๊ะกับธงคำตอบที่มีอยู่เนี่ยท่านจะได้คะแนนตรงจุดไหน ข้อสอบอัตนัยมีข้อดีอย่างนี้นะ คือตั้งแต่เริ่มเขียนท่านก็มีคะแนนละแต่ใครจะมีคะแนนมากน้อยขึ้นอยู่กับศิลปะในการนำเสนอ ซึ่งมันเป็นศิลป์มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะในการเขียนนะครับ ถ้าคนไม่ฝึกจะเขียนไม่ได้นะกรุณาเขียนนะครับลายมือที่ใครรู้ตัวว่าลายมือเขียนไม่ดีไม่สวยเลย ท่านกรุณาตั้งใจเขียนให้กรรมการอ่านออกให้ได้ ทีนี้มาสู่การเขียนข้อสอบบ้างนะครับ พอเริ่มต้นท่านจะเขียนปั๊บเนี่ย เลือกข้อที่ท่านสามารถตอบได้คะแนน ท่านมั่นใจว่าข้อ 1 2 3 ข้อ 3 ฉัน ข้อนี้ฉันเป๊ะเวอร์ ท่านเริ่มต้นข้อนี้ก่อนนะครับ วิธีการคือแน่นอนครับไม่มีใครลอกคำถามมาแน่นอนนะครับแต่การจะโยงเข้าสู่คำถามเนี่ยถ้าคนที่เรียนกฎหมายมานะ เขาจะแบ่งเป็น3ย่อหน้า ซึ่งผมใช้วิธีการนี้ในการสอบไม่ว่าเป็นวิชาไหนก็แล้วแต่ แล้วผมจะแนะนำท่านว่าท่านควรใช้การเขียนตอบแบบ3ย่อหน้า ถามว่าการเขียนตอบแบบ3ย่อหน้ามีอย่างไร เหมือนเราเขียนเรียงความตอนเราเรียนนะครับ เราเรียนชั้นมัธยมชั้นเป็นระดับปริญญาตรีอย่างเงี้ย การเขียนแบบ3ย่อหน้าคือย่อหน้าแรกท่านต้องเกริ่นนำถูกไหมต้องเกริ่นนำต้องมีคำนิยาม ถ้าข้อสอบเป็นให้อธิบายความหมายอะไรเนี่ยเป็นคำนิยาม ท่านต้องเกริ่นนำแล้วโยงไปหาคำนิยามให้ได้ ถ้าท่านเรียนกฎหมายมาเขาจะบอกว่าถ้าย่อหน้าแรกเนี่ยนะครับไทยไม่มั่นใจนะ เวลาอ้างอิงข้อกฎหมายเขาจะไม่บอกว่าเขาจะไม่เขียนว่า กฎหมายมาตรานั้นบัญญัติว่าอย่างนี้เขาไม่เขียน เพราะว่าถ้าเขียนแบบนี้ต้องเขียนทุกคำห้ามผิด แต่ว่าเราสอบนักบริหารท้องถิ่นก็ไม่ใช่หลักกฎหมายแบบนั้นเป๊ะนะครับ แต่ว่าการโยงเข้าสู่เนื้อเรื่องการเกริ่นนำเนี่ยมีความสำคัญมาก สมมติว่าท่านจะเริ่มต้นเนี่ยท่านก็อาจจะบอกว่า สมมติท่านจะทำข้อ 3 ก่อนใช่ไหมครับ ก็ท่านจะบอกว่าจากประเด็นคำถามเนี่ยเห็นไหมครับก็คือการเริ่มเขียนจากประเด็นคำถาม สมมติว่าเขาถามว่าการบริหารความเสี่ยง มีหลักการหรือว่ามีสาระสำคัญดังต่อไปนี้เห็นไหมครับท่านก็เข้าสู่เนื้อหาเลยครับว่าในการบริหารความเสี่ยงคือ risk management เนี่ยท่านในหลักการสำคัญมันว่าอย่างไร ท่านก็เกริ่นนำไป อันนี้คือย่อหน้าแรกนะ พอไปย่อหน้าที่ 2 ท่านก็ต้องอ้างทฤษฎีนะครับ ตัวอย่างประกอบ ข้อสอบอัตนัยของเราเรารู้แล้วว่าเขาจะถามในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของเรา ถ้าท่านสอบหัวหน้าฝ่ายคลัง ท่านก็ต้องเอาหลักบริหารเกี่ยวเรื่องงานคลังมา ไปท่องทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการคลังมาให้หมดครับ แล้วท่านก็ยกทฤษฎีขึ้นมากล่าวอ้าง เสร็จแล้วท่านก็ยกตัวอย่างประกอบนะครับ สังเกตให้ดีนะคำถามเนี่ยเขาจะถาม ประเด็นไหนบ้างกรุณาใช้ดินสอวงไว้ว่าในแต่ละข้อคำถามใหญ่มีคำถามย่อยที่ซ่อนไว้กี่ประเด็น และท่านต้องตอบให้ครบทุกประเด็น และถ้าในคำถามบอกว่าจงยกตัวอย่างประกอบกรุณายกตัวอย่างในเรื่องที่ท่านสมัครสอบนะอย่าไปเอาตัวอย่างอื่นมาแล้วกรุณาเขียนให้ครอบคลุมทุกประเด็นพร้อมตัวอย่างประกอบที่มันชัดเจนใกล้ตัว เป็นตัวอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องที่ท่านสมัครโอเคไหมครับนี่คือย่อหน้าที่2ผมจะให้น้ำหนักกับย่อหน้าที่2ค่อนข้างมากสมมติว่าถ้ามีแล้วเราแบ่งเป็น 100% เนี่ยนะครับเกินนำเนี่ยผมจะให้ประมาณ 20% ท่านเกินนำ 20% นะครับ อีก 70% ผมให้น้ำหนักตรงย่อหน้าที่2คือการอ้างทฤษฎีนะการยกตัวอย่างประกอบผมให้ 70% นะ70บวก20ก็เป็น90ในส่วนย่อหน้าที่3ก็เป็นการสรุปความเห็นของเราเองทั้งหมดซึ่งผมว่ามันก็ประมาณ 10% ไม่ควรมากไปกว่านี้ว่าที่เราเขียนมาทั้งหมดเนี่ยเราสรุปสาระสำคัญเป็นอย่างไรก็สรุปจบไปเลย อย่างเนี้ยคือการเขียนตอบแบบ3ย่อหน้า ท่านต้องเขียนประมาณนี้นะครับหลักการเนี่ยเวลาท่านเขียนแบบนี้มันจะง่ายต่อกรรมการที่คุมสอบนะครับ อ้าวต่อไปผมจะเสนอแนะท่านว่าท่านควรจะบริหารจัดการเวลาให้ดีอย่าลืมนะการสอบสายบริหารในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งการสอบปรนัย 70% ใช่ไหมครับแล้วก็การสอบอัตนัย30%สิ่งสำคัญคือท่านดูนะครับบางครั้งปรนัยก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะ ถ้าตัวผมเองอันนี้เป็นความถนัดเฉพาะตัวนะคนอื่นจะนำไปใช้ก็ตามใจแต่มันเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลถ้าตัวผมเองเนี่ยผมจะทำข้อสอบอัตนัยก่อน ผมมีเหตุผลส่วนตัว ผมคิดว่า สมองผมกำลังเฟชชี่ที่สุด ผมเริ่มเขียนผมจำมานะครับแล้วผมนำไปเขียนเนี่ยณเวลานั้นผมเริ่มต้นสอบผมยังไม่มีอาการเครียดเกิดขึ้นสมองมันจะโปร่งมากผมจะเลือกข้อที่ผมคิดว่าผมทำคะแนนได้ดีที่สุดเขียนก่อนผมจะทำข้อสอบอัตนัยก่อนให้เสร็จนะครับแล้วที่เหลือผมจะบริหารเวลาไปทำข้อสอบปรนัย พูดตามตรงนะครับข้อสอบปรนัยเราอ่านใช้เวลาค่อนข้างจะไวใช่ไหมครับข้อไหนที่มันไม่ได้จริงเราก็มั่วได้พูดตรงๆนี้เลยนะครับแต่อัตนัยเนี่ยเราใส่เต็มเพราะว่าอะไรครับยิ่งเขียนตรงเท่าไหร่คะแนนมันก็มา ข้อสอบแบบฝนผิดก็ผิดเลยแต่ข้อสอบอัตนัยถ้าเราเขียนตรงจุดคะแนนมันก็มาส่วนตัวผมก็เลยชอบการเขียนข้อสอบแบบอัตนัยค่อนข้างจะเยอะ นี่มันคือเทคนิคที่ผมบอกนะครับเป็นทั้งข้อที่ไม่ควรปฏิบัติเป็นทั้งข้อเสนอแนะแต่ถามว่าทุกท่านจะใช้เทคนิคนี้แล้วสอบผ่านทุกคนหรือ แน่นอนเป็นไปไม่ได้ การเขียนเป็นทักษะเป็นประสบการณ์เลยนะผมว่านะเป็นศาสตร์เลยนะครับถ้าท่านไม่ฝึกเขียน แน่นอนครับท่านเจอตอนท่านสอบจริงๆมันมีสิ่งที่มาบีบท่านคือเวลา ท่านต้องทำข้อสอบปรนัยด้วยต้องทำอัตนัยด้วยท่านจะเขียนไม่ทัน แล้วพอเขียนไม่ทันปั๊บกระบวนการคิดท่านตอนนั้นมันจะสเปะสปะมันจะสรุปไม่ได้ เพราะฉะนั้น การที่ท่านฝึกเขียนข้อสอบอัตนัยให้เยอะที่สุดนั่นคือการฝึกฝนที่ดีที่สุดไม่มีอะไรจะฝึกได้ดีเท่าการปฏิบัติจริงลองเขียนจริงลองจับเวลาดูครับว่าแต่ละข้อท่านใช้เวลาเท่าไหร่ เนื้อหาในปัจจุบันนี้มันสอดคล้องกับสายงานของท่านอยู่แล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนนี้เนี่ยเขาสอบตรงคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งที่ท่านสมัครสอบอยู่แล้วท่านเตรียมเนื้อหานั้นเลย นี่คือทุกสิ่งอย่างนะครับที่ผมนำเรียนให้ทุกท่านฟังและผมอยากจะให้เราให้ความสำคัญกับข้อสอบอัตนัย 30 คะแนน ผมถือว่ามันเยอะมากถ้าเราตุนตรงนี้ได้แล้วเราไปเก็บปรนัยอีกนะครับโอกาสที่ท่านจะสอบผ่านเป็นนักบริหารงานท้องถิ่นก็มีสูง ผมฝากไว้นะครับและผมอวยพรให้ทุกท่านที่เตรียมตัวเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีขอให้ท่านได้ดำรงตำแหน่ง ที่ท่านหวังที่ท่านต้องการนะขอให้ประสบความสำเร็จท่านจะนำมาซึ่งความสุขกับตัวท่านเองและก็คนในครอบครัวที่คอยให้กำลังใจท่านนะครับท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสวัสดีครับ